การขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนชุมชนวังสะพุง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง สังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดยนางจงกิจบุตรเต ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วย นายอลงกรณ์ศรีพงพยอม รองผู้อำนวยการโรงเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้สู่เศรษฐกิจพอเพียง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโรงเรียนเข้ามาเรียนรวมคือ โรงเรียนบ้านดงน้อยโคกหนองแก บริหารงานโดย นางจุฑามาศพลซา และโรงเรียนบ้านน้ำอ้อมเล้าบุงคอบริหารงานโดย นางจงกิจบุตรเต รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบเก้า คน ประกอบด้วย นักเรียนโรงเรียนชุมชนวังสะพุง หกร้อยเจ็ดสิบห้า คน โรงเรียนบ้านดงน้อยโคกหนองแก และโรงเรียนบ้านน้ำอ้อมเล้าบุ่งค้อ เก้าสิบสี่ คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่สิบหก คน ประกอบด้วยโรงเรียนชุมชนวังสะพุง สามสิบแปด คน โรงเรียนบ้านดงน้อยโคกหนองแก หก คน โรงเรียนบ้านน้ำอ้อมเล้าบุ่งค้อ สอง คน ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนนโยบาย โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ได้รับการจัดสรรงบประมาณการก่อสร้าง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน สี่ รายการคือ อาคารเรียน สาม ชั้น สปช สองทับสองแปด อาคารเรียนอนุบาล สาม ห้องเรียน ห้องน้ำห้องส้วมชายและหญิง หก ที่ทับสี่เก้า ด้านความปลอดภัย ตระหนักและให้ความสำคัญ มีแนวทางร่วมกันในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มีห้องเรียนที่สะอาดสวยงาม มีสื่ออุปกรณ์ มีทักษะชีวิตที่ดูแลตนเองให้ปลอดภัย ท่ามกลางสภาพแวดล้อมทางสังคม มีจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรดูแล มีป้ายบอกเขตกำลังก่อสร้าง รวมถึงมีการนิเทศติดตามการจัดทำอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม ด้านโอกาส เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพทุกช่วงวัย ทั้งนักเรียนในเขตบริการร้อยละ สิบแปดจุดแปดหนึ่ง นอกเขตบริการร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ดำเนินโครงการพาน้องกลับมาเรียน โดยไม่มีนักเรียนที่ตกหล่นและออกกลางคัน ด้านคุณภาพ นักเรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เริ่มที่ระดับปฐมวัย โดยบูรณาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านประสิทธิภาพ มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที คะแนนเฉลี่ยร้อยละทั้งสองด้านสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบโอเน็ตสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม การประกวดโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School และโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่มีการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ ได้รับรางวัลการประกวดกิจกรรม สื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้น ต่อต้านการทุจริตเรื่อง ออนไลน์ ออนเลว ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ผลการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนชุมชนวังสะพุง อยู่ในลำดับที่ เก้า จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม โรงเรียน จำนวนเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สามสิบเก้า รายการ ได้ระดับเหรียญทอง จำนวน ยี่สิบสอง รายการ เหรียญเงิน เก้า รายการ และเหรียญทองแดง สาม รายการ นอกจากนี้ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลสองเหรียญทอง ในกิจกรรมการแข่งขัน โครงงานคุณธรรม และกิจกรรมการแข่งขันเพลงคุณธรรม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้ผู้ปกครองได้รับความเชื่อมั่น และร่วมกันพัฒนาคุณภาพนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนเก่ง ดี และมีความสุขตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า คุณธรรมนำความรู้สู่เศรษฐกิจพอเพียง